นี้พอมันบอบช้ำแล้วร่างกายก็จะต้องมีการซ่อมแซมตัวเอง มันก็จะซ่อมแซมมันจะสร้างเป็นที่เราเรียก fibrous tissue มันก็คือพังผืดเนาะทีนี้พังผืดที่มันสร้างเนี่ยนะมันบอบช้ำเนี่ยมันไม่ได้บอบช้ำที่ข้ออย่างเดียว มันบอบช้ำเส้นประสาทที่ควบคุมนิ้วด้วยถูกไหมฮะเพราะเราใช้เนี่ยมันก็จะสร้างพังผืดพันรอบเส้นประสาทเอาไว้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่พันเส้นรอบเส้นประสาทอย่างเดียว มันอาจจะไปยึดไปหาที่ข้อด้วยก็ได้ เนาะเพราะฉะนั้นเวลาหมอผ่าเนี่ย เขาก็จะผ่าเพื่อเลาะเอาพังผืดแถวนี้ออก คนสูงอายุเนี่ยเสื่อมอยู่แล้ว แล้วก็จะเกิดนิ้วล็อกตอนอายุแก่ๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดตอนเช้า แต่คนที่ทำงานแบบคุณนิพาอย่างเมื่อกี้ใช้นิ้วอยู่ตลอดเวลาขยำใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดในอายุน้อยก็ได้ นะคะ
แล้วตอนนั้นที่บอกว่าใช้เวลา หลายเดือนกว่าจะหายเนี่ยก็ทำงานตลอดไปต่อไปด้วยใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อโอเคมันไม่ได้ ครับ แต่กรณีที่เราพูดว่าสีเขียวมันจะไปขจัดผังผืด แต่สีชมพูมันไปลดอาการอักเสบ
ถ้ากินสองอย่างเลยจะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สีเขียวอย่างเดียว